สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พรพามาชมผีเสื้อสวยๆค่ะ หลากสี สวยงามมีทุกสีเลย ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ เขาก็บินวนไปวนมาอาจจะ ถ่าย ชัดบ้างไม่ชัดบ้างเนาะ เพราะว่าแสงมันมันสะท้อนแสงอะ จะถ่ายมุมโน้นก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นน้ำ ถ้ายืนมุมนี้แสงก็เข้าตา แสบตา เลยไม่แน่ใจว่า เห็นชัดหรือไม่ชัดเนาะ แสบตามากอะ คือช่วงนี้จะมีฝนทุกคืน พอช่วงเช้า แสงก็จะจ้าแต่เช้าเลยอะ ปกติช่วงหกโมงเจ็ดโมงเนี่ย แสงยังนวลๆอยู่ ตั้งแต่เป็นหน้าฝนเนี่ย โอ้ย แสงจ้าแต่เช้า เหล่าแมลงต่างๆ เหล่าผีเสื้อนกกาก็ออกมาโฉบเฉี่ยวไฉไลกันเต็มไปหมด ปลาก็ออกมาเล่นน้ำเนาะ ผีเสื้อก็ออกมาโฉบมาเฉี่ยวออกมาหากิน สดชื่น เช้าๆสดชื่นมาก เป็นบรรยากาศที่ ชุ่มฉ่ำอะ สบายสบาย ได้ชมธรรมชาติ เป็นอะไรที่พรชื่นชอบมากๆ คนอื่นยังไงไม่รู้แหละ แต่สำหรับพรนี่พรชอบบรรยากาศแบบนี้ ไม่ว่าเราจะเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้า จากหน้าที่การงานหรือมีปัญหาใดๆ พอมาเจอแบบเนี้ย รู้สึกตัวเราจะเบาสบาย สมองจะโล่ง ปลอดโปร่งโล่งใจ หลังจากเนี้ยเราจะทำงานได้ดียิ่งขึ้นจากที่เราอึดอัดอึดอัดมีอะไรไม่รู้เนาะมา มาทับ มาหน่วงในหัวเราอะทำให้เราหนักๆหน่วงๆ พอเราได้เจอบรรยากาศแบบนี้รู้สึกผ่อนคลายสบายใจ นี่เป็น ทางออกทางหนึ่งที่พรชอบใช้เวลาพรมีปัญหา เวลามีเรื่องราวเครียดเครียดหนักอกหนักใจ ก็จะ ออกมาสัมผัสอะไรที่มัน สบายสบายแบบเนี้ย ดูสิ เยอะมากเลยอะ ตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมด บินปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ น่าเอ็นดูเชียว เนี่ยตามดอกไม้ใบหญ้าอาจจะไม่ชัดเนาะ ตัวเล็กๆเล็กๆเห็นไหมเอ่ย ถ้าเขาไม่บินนะจะ จะไม่รู้เนาะ เขาจะบินไปบินมาบินไปบินมา ถ้าเกาะอยู่นิ่งๆ แทบจะไม่รู้เลยว่ามีเหล่าผีเสื้ออยู่เต็มไปหมด แม้ตัวใหญ่นะเกาะนิ่งอยู่ที่ยอดหญ้าที่ดอกหญ้า ยิ่งแต่มีใบไม้สีเหลืองๆผีเสื้อก็ตัวสีเหลืองๆจะแทบไม่เห็นเลย ถ้าตัวสีขาวๆเล็กๆไปเกาะกับดอกไม้สีขาว ยิ่งกลมกลืน อย่างถ้าเป็นสีเหลืองเกาะกับดอกไม้ สีขาวหรือใบไม้สีเขียวจะเห็นชัด เนี่ยตัวสีส้มนี่ก็เห็นชัดอยู่ เยอะมากเลยอะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฤดูของของผีเสื้อจริงๆดูดิ เต็มไปหมดเลยอะ ไม่ว่าหันซ้ายหันขวาเยอะมาก นกกาก็โบยบินโฉบไปโฉบมาแต่พรไม่ได้แผนกล้องไปที่นกเนาะ ตั้งใจดูผีเสื้ออย่างเดียว นกฟังเสียงเอา จุ๊บจุ๊บจิบจิบอยู่ตาม ต้นไม้ใบหญ้านกตัวเล็กๆ ก็หากินอยู่ตาม ต้นหญ้าเล็กๆ นกตัวใหญ่ก็เกาะอยู่บนต้นไม้ใหญ่ๆ สวยงาม คืออยากแบ่งปันความสุข เวลาที่ช่วงที่พรมีความสุข พรก็อยากแบ่งปันความสุข ให้ ทุกคน ได้ รับ ได้แบ่งปันความสุขไปจากพรด้วยเนาะ ก็เรียกว่ามีสุขร่วมเสพ แต่มีทุกข์ไม่เป็นไรรอรับไว้คนเดียวดีกว่า เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยน่ะ ตัวเหลืองๆ ตัวสีส้มๆ ตัวน้อยๆอ่ะ เต็มไปหมดเลย ไอ้ตัวนั้นเกาะนิ่งเชียว เหมือนแกล้งตายแหละ เกาะไม่ไหวติงเลย เหมือนวันก่อนที่พรถ่ายตั๊กแตน ทำเป็นเกาะนิ่ง ที่ไหนได้ เราถ่ายเพลินๆ ปลึบ บินหนีหายจ้อย เออ สัตว์เขาก็ฉลาดเนาะ ทำเป็นแกล้งตายนอนนิ่ง จังหวะที่เราถ่ายพอเราเผลอแผลบเดียว บินละ เรานี่สต็อปแทบไม่ทันเลยอะ <laughs> ต้องมาแตกต้องมาตัดใบช่วงที่เขาบินหนีอะ